สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าวันอังคารที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เช้าวันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธบิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้า ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเสาเล้า อำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงตาก็ได้เดินทางออกจาก ที่พักจำวัด ที่ป่าช้าบ้านคำศรี เดินทางไปที่อบต.เสาเล้าก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ ไปถึงพี่น้องประชาชนก็รอ เตรียมสำรับกับข้าวภัตตาหารสิ่งของที่จะนำมาถวายหลวงตานะครับ ซึ่งถ้ามีสิ่งของ มากๆเหลือจากนี้นะครับหลวงตาก็จะเก็บรวบรวมเพื่อนำไปมอบให้กับ ผู้อพยพ ในศูนย์พักพิง จังหวัดตามแนวชายแดนกันต่อไป ซึ่งก็มีหลายจังหวัดมีหลายพื้นที่นะครับ มีการคาดกันว่าประชาชน เขาหลบ ภัยจากการปะทะเนี่ยหลบมาเป็น แสนๆคนนะครับตอนนี้ทางรัฐบาลทางกองทัพก็ กำลังรีบดำเนินการเพื่อให้เกิดความสงบโดยเร็ว วันนี้หลวงตาบุญชื่นบิณฑบาตที่นี่ก็จะมีบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน พี่น้องมากันมากมายนะครับมาร่วมทำบุญใส่บาตร เตรียม ข้าวปลาอาหารน้ำดื่มมาถวายกันนะครับ นี่ครับตั้งแถวรอรับกัน วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของวันมหามงคล ควันหลงจากวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันหยุดแต่วันนี้ไม่ใช่เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันทำงานวันแรก พี่น้องประชาชนมารอนะครับใส่เสื้อเหลืองกันเป็นสัญลักษณ์ตามวันพระราชสมภพก็คือวันจันทร์สีเหลือง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชสมภพในวันจันทร์นะครับ 28 กรกฎาคม หลังจากที่หลวงตาบุญชื่นบิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วพี่น้องประชาชนก็ เข้ามาขอพรนะครับ รับพรกับหลวงตา รอส่งหลวงตาขึ้นรถกลับ รถที่หลวงตาได้นั่งไปนั้นก็คือรถ ปิกอัพนะครับของคุณกี้นะครับที่เป็นโยมอุปถากอีกท่านหนึ่ง คอยขับรถ รับส่งหลวงตาในช่วงของการจำพรรษา ส่วนรถตู้นะครับรถตู้ทะเบียน เลข2ตัว58นั้นก็อยู่ที่บ้านเสาเล้าใหญ่ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ซึ่งคุณบานเย็นและก็ญาติธรรมที่นู่นก็ ดูแลรถอยู่นะครับนานๆก็จะเดินทางมาหาหลวงตาบุญชื่น ด้วยรถ คันนั้นนะครับ แต่หลังจากออกพรรษาแล้วถ้าหลวงตา เดินทางธุดงควัตรไปในพื้นที่ต่างๆรถตู้นั้นก็จะเป็น กองกำลังเคลื่อนที่นะครับ ขน อุปกรณ์ต่างๆ ตามไปกับหลวงตานะครับซึ่งก็ต้องคอยติดตาม ว่าหลวงตาจะเดินธุดงค์ จะใช้เส้นทางไหน จากที่ไหนไปที่ไหนนะครับตอนนี้หลวงตาแข็งแรงขึ้น หลวงตาบุญชื่นจำพรรษาที่นี่เป็นพรรษาที่16นะครับ หลังจากออกพรรษา ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกานี่ก็จะเห็นข่าวหลวงตาในธุดงควัตร ตามเส้นทางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คอยติดตามรับชมกัน วันนี้เรามาชมบรรยากาศหลวงตาออกเดินทาง ไปรับกิจนิมนต์ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเสาเล้า อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณพ่อใหญ่สมภักดิ์อนุสรณ์ที่อนุเคราะห์ข้อมูลพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มีอาหารการกินที่เตรียมมาจากบ้านถวายหลวงตานะคะเพราะว่าทางอบตเพิ่นบ่ได้ตั้ง พอไปหาหลวงตาทางไหนได้เลยค่ะท่านคะนะคะ ท่านบุญให้กับพี่กับน้องชาวตำบลเสาเล่า นะคะ เข้าที่เราไปตามตำบล
บรรยากาศญาติโยมนะครับ มาร่วมทำบุญกับหลวงตา
ตำบลเสาเราที่รักและเคารพทุกท่าน นะคะทุกไปใส่บาตรหลวงตาด้วยค่ะ คุณแม่ชื่อว่าจังได น่าจะคุณนะคะ จากกับนาทีก็ย่ามาหอดเพื่อเข้าตามกันให้เป็นถุงเป็นถุงตุเลยนะคะจะเสียเจ็ดตัวอย่างจะเสียประมาณนี้นะคะถ้ามันหนักอะไรกับตุบาทหลวงตาเลยนะคะตอนหลวงตาบิน ผู้ใดน้อยคือถมอน อาจารย์นาทีก็มาเขียนตัวเงิน โอ้ไปแล้วไม่ต้องเขียนเงินนะคะว่ามีถือว่าเป็นตัวเงิน นะคะท่านรวมทั้งหมดน้องตาบุญชื่น
นะครับมีญาติโยมมา ร่วมทำบุญกับหลวงตานะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ต่อคิวเพื่อถวายใบ ภาวนา
พี่น้องที่มารวมทั้งบุญนะคะบุญต่างๆที่พี่น้องได้มาเอาเงินใส่บาตรหลวงตาด้วยค่ะ นะคะทุกบาททุกสตางค์นะคะจะ
ครับครับ